สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องพ่อบ้านดารา Channel อีกแล้วครับ มื้อนี้พามาติดตั้งไฟในห้องเขียวครับ ไว้ให้เจ้านายเพิ่นไลฟ์สดมื้อแลงครับ เบิ่งกันเลยครับเด้อ เป็นหลอดไฟพี่น้อง หลอดไฟสำหรับที่เขาเจ้ายามเฮ็ดหนังเฮ็ดนั่น เห็นอันนี้ไหมล่ะ เห็นอันนี้ไหม ไม่เห็นเลย ลบ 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 ติดตั้งไว้ให้ แลงก็สิไลฟ์สด เย็นไลฟ์สด หาไฟมาต่อปลั๊กพ่วง โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งไฟไว้ให้เจ้านายเพิ่นสิไลฟ์สดมื้อแลงครับ เป็นไฟสีขาว เฮ็ดให้สว่างจ้า แลงก็จะต่อปลั๊กพ่วง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ คลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง <coughs> ขอโทษขออภัยครับ นะครับ มื้อแลงมันก็จะไลฟ์สดอยู่นี่นะครับ คลิปนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านดารา Channel แหน่เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พาเปิดไฟพี่น้อง เริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เปิดไฟแล้ว มันก็สิออกแบบนี้แหละครับ ครับ มันก็สิสว่างแบบนี้ครับ เฮ็ดให้เวลาไลฟ์สดแล้วมันเห็นแสง เห็นคน นี่คือเปิดแล้วครับ เพราะว่าเปิดกลางเว็นก็ได้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ